เที่ยวชมสวนดอกไม้ สวยๆ ร้านกาแฟ ในสไตล์ วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดง โนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ โดยท่านเจ้าคุณพิมลหรือเจ้าคุณพระศรียาวิเทศนะครับ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำชิมิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ได้เดินทางกลับมาพัฒนาวัดป่าพิมลมังคลาราม ดินแดนบ้านเกิดของตนเอง ด้วยการเชิญชวนชาวบ้านมาร่วมกันประชุม หารืออนุรักษ์ป่าไม้ต้นไม้ และก็ปลูกต้นไม้เพิ่มดอกไม้ปรับภูมิทัศน์ภายในวัดให้สวยงามนะครับ เหมือนอยู่ต่างแดนนะครับดอกไม้ต่างๆ อย่างเช่นพีชมอสนะครับที่เห็นณตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ฮือฮาณตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสะพานต่างๆนะครับ ได้แก่สะพานแขวนเชือกนะครับ ข้ามยอดไม้ไปดูป่านะครับไปดูลำห้วยสำราญนะครับ แล้วก็ยังสร้างสะพานแขวนสลิงนะครับ จากวัดไปสู่เกาะกลางน้ำนะครับ ความยาว100 เมตรนะครับ เหมือนอยู่ดินแดนต่างประเทศนะครับ นี่ครับพื้นที่ครับจัดได้สวยงามนะครับช่วงนี้ก็เป็นดอกพีชมอสนะครับที่กำลังเปล่งบานณช่วงนี้เลยนะครับก็คนทยอยมาท่องเที่ยวเรื่อยๆครับผมคนมาเรื่อยๆนะครับพีชมอสก็จะอยู่ได้ประมาณ 1-2 เดือนนะครับผมก็บานตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นสะพานเดินรอบเลยนะครับผมเดินรอบนะครับ เพื่อที่จะไปเดินถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ดอกกำลังสวยงามนะครับบนพื้นที่ก็จะหลายไร่อยู่ครับตรงนี้ครับ ก็จะมีทานตะวันก็มีนะครับ น่าจะบานเดือนหน้านะครับทานตะวันนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮานะครับผมนี่ฮะก็ทำให้คนมาเข้าวัดนะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปนะครับในวัดก็จะมีจุดชมวิวนะครับต่างๆนะครับ มีสะพานมีร้านอาหารในชุมชนนะครับ ผมก็ก่อให้เกิดการสร้างรายได้นะครับเนี่ยครับทำให้ชุมชนมีรายได้นะครับ มีอาชีพนะครับอย่างดีเลยนะครับ ดูครับ ตอนนี้ก็พาชมดอกคอสมอสสวยๆกันครับท่านผู้ชมครับเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อครับชมไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยเผื่อใครที่สนใจนะครับ ผมอยู่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดินทางไม่ไกลนะครับ ผมสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ ผมเนี่ยฮะก็นักท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างที่จะมาเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ผมไปถ่ายนะครับบรรยากาศถือว่าดีครับ ผมอยู่ท่ามกลางป่าไม้นะครับ ผมท่ามกลางห้วยนะครับ ผมบรรยากาศดีมากนะครับทำเลดีนะครับ ผมนี่ฮะก็นะครับเชิญชวนนะครับ ผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับสำหรับการท่องเที่ยวชมไม้ดอกไม้ประดับชอบธรรมชาตินะครับ อยู่ในวัดนั่นเองนะครับ ผม เนี่ยก็ตอนนี้ก็จะเปิด นะประมาณ 1-2 ปีแล้วนะครับเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผม ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่นี่ก็มีร้านอาหารมีกาแฟนะครับผม นะฮะมีหลายอย่างนะครับก็เชิญชวนนะครับ เชิญกวนกันไปได้นะครับ เนี่ยดอกไม้จะถ่ายรูปนะครับก็มาถ่ายกันได้นะครับผม มาโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับผมสามารถมาเที่ยวชมฟรีนะครับเดินถ่ายรูปฟรีนะครับผม ไม่มีค่าเก็บบริการนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ทำได้สวยนะครับทำได้สวยนะครับ นี่ฮะ ก็ ผมคิดว่าทางวัดกับชาวบ้านนะครับ ผมคิดว่ามาถูกทางนะครับผมเพราะว่าคนทุกวันนี้ชอบเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวนะครับมีจุดเช็คอินต่างๆนะครับ ทำให้คนนะแวะมาเที่ยวชม นะครับตลอดเส้นทางนะครับ เนี่ยมีสะพานหลายรอบนี้นะครับผมล้อมรอบนะครับ มีจุดที่นั่งต่างๆนะครับมีสะพานเชื่อมต่อนะครับเดินไปยังห้วยนะครับ นี่ฮะ ก็สามารถที่จะมานั่งเล่นนะครับจุดที่ไว้ถ่ายรูปนะครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับ คงบรรยายไม่หมดนะครับผมก็ต้องมาเที่ยวชมกันเองนะครับผมสุขใจวัดป่านะครับมีกังหันขนาดใหญ่ด้วยนะครับผมเป็น แลนด์มาร์คอย่างดีตรงนี้นะครับผม เนี่ยนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับผมมาถ่ายรูปนะครับกับสัมผัสกับบรรยากาศนะครับ ที่ดีๆในวัดนั่นเองนะครับผม เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับก็พากันมาเรื่อยๆนะครับผม จะช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับคนมาเยอะนะครับเทศกาลนะครับ เนี่ยสะพานตรงนี้สะพานทำได้สวยนะครับสะพานโค้งระหว่าง ง่ายๆคือเหมือนโค้งน้องนาเลยครับผมเป็นคลองไส้ไก่ล้อมรอบเลยครับผม จำลองได้หลายแบบหลายสไตล์นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับสะพานเดินรอบนะครับรอบสวนดอกไม้นะครับ เนี่ยวันหนึ่งคนมาเที่ยวเยอะนะครับคนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ คนมาจากหลายทิศหลายทางนะครับผมหลายอำเภอนะครับ เดินมาเที่ยวชมณที่แห่งนี้นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆนะก็จะมีร้านกาแฟนะพาไปชมร้านกาแฟชมสะพานนะครับ ช่วงนี้ก็ ไปดูในบรรยากาศกับภาพ ครับสวยๆก่อน นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูสะพานนะครับผมมี สะพานห้วยนะครับเป็นสะพานไม้สะพานแขวนนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับนี่ครับก็จะเป็นสะพานลายล้อมแบบนี้เลยครับผม สะพานลายล้อมนี้นะครับ เชื่อมต่อไปยังกุฏินะครับต่างๆนะครับ ที่แห่งนี้นะครับที่ทำสะพานก็เนื่องด้วยอยู่ติดห้วยนะครับ อย่างปีผ่านๆมานะครับ ช่วงน้ำเยอะนะครับ น้ำท่วมนะครับ การมีสะพานก็จะช่วย ช่วงที่น้ำท่วมนะครับทำให้สามารถที่จะเดินง่ายนั่นเองนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนนะครับ เชื่อมต่อไปยังห้วยนะครับ ก็จะมีหาดอยู่ตรงห้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนไม้นะครับ ผมก็เชื่อมต่อนะครับ ให้เดินนะครับ ก็ต้องเดินระมัดระวังนะครับ ผม เนี่ย <coughs> สามารถที่จะเดินไปถ่ายรูปได้นะครับ ก็การเดินก็ต้องระวังนะครับ ผมอย่าโยกเยกอย่าเขย่านะครับ เพราะมันอันตรายนะครับผมค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินนั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็จะสั่นแบบนี้นะครับ ผม <coughs> ก็อย่าเดินเยอะนะครับ อย่าเดินเยอะทยอยกันเดินนะครับ ผม อย่าเดินเยอะทยอยเดินนะครับ บางคนเดินก็แบบกลัวๆนะครับ ผม ถ้าพอมันโยกเยกนะครับ ถ้าใจไม่ถึงก็ไม่กล้าเดินนะครับ เนี่ย สะพานก็เป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำลดนะครับถ้าเป็นช่วงน้ำเยอะน้ำจะมาถึงนี่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงน้ำลดนั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะเป็นจุดไว้ พักผ่อนนะครับว่านั่ง ชมบรรยากาศนะครับ รอบริมน้ำนะครับ เนี่ย ทางวัดก็ยัง จัดสวนไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังจัดไปเรื่อยๆนะครับ หาจุดต่างๆนะครับ ให้เช็คอินนะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นหาดน้อยๆนะครับ สามารถที่จะ ลงไปเล่นได้นะครับนี่ฮะเด็กน้อยเด็กอะไรก็พากันเดินมานะมากับคุณแม่นะครับ สร้างความตื่นเต้นเฮฮานะครับ ให้กับเด็กๆนะครับที่มาเที่ยวชมณวัดแห่งนี้นะครับ เนี่ยมีคนลงไปเล่นในเกาะครับนี่ครับสามารถที่จะไป ยืนเล่นถ่ายรูปได้ครับผมตอนนี้น้ำลดแล้วนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศบางคนเดินนะครับ สะพานถึงกับสั่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มันเป็นธรรมดานะครับเพราะมันเป็นสลิงนะครับ มันสามารถที่โยกเยกนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ขาดหรอกครับผม แต่เนี่ยคนนี้ก็ใจไม่ถึงครับผมใจไม่ถึงนะครับ ขอเดินมาได้ครึ่งทางแล้วก็เลี้ยวกลับไปคืนครับ <laughs> ใจไม่ถึงนะครับ นะฮะ อันนี้เราก็ลงมาชายหาดนะครับนี่ฮะชายหาดนะครับ สามารถที่จะเดินมาลงเล่นถ่ายรูปได้นะครับ ก็จะอยู่ใต้สะพานนั่นเองนะครับ เนี่ย ดูฮะ เนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับนะครับ เนี่ยดูความสั่นของสะพานนะครับ ความหวาดเสียวนะครับถ้าใจไม่ถึงก็ไม่กล้าเข้ามานะครับผมเนี่ยสั่นไปทั้งสะพานเลยโยกเยกนะครับผม ก็แนะนำให้เดินตรงกลางนะครับเพราะว่าเป็นสลิงนะครับที่เขาอยู่ตรงกลางนะครับปลอดภัยกว่า นะครับถ้ากลัวไม้หักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพากลับไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ เนี่ยก็แบบนี้แหละครับผมจะเป็นสะพานนะครับเดินนะครับ เดินเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟนะครับผม เนี่ยก่อนที่จะไปร้านกาแฟมันก็ต้องผ่านทุ่งอยู่ดีนะครับผมทุ่งคอสมอสนะครับ อย่างสวยอลังการนะครับท่านผู้ชม เนี่ยพอผ่านทุ่งมอสก็จะเป็นโคกหนองนาตรงนี้นะครับผม เนี่ยมีน้ำอยู่นะครับล้อมรอบเลยตรงกลางก็สามารถที่จะมาขึ้นถ่ายรูปกับหอนาฬิกาไอหอ กังหันนะครับผม สามารถขึ้นมาชมได้นะครับด้านขวาก็จะเป็นกุฏิของพระนั่นเองนะครับ เนี่ย ก็สร้างสีสันนะครับให้คนมาเที่ยวชมเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับตอนนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับมีฮะได้ภาพไดโนเสาร์3มิตินะครับดูฮะอลังการน่าดูเลยสวยงามนะครับ ก็กำลังจัดสวนเรื่อยๆครับผมทยอยจัดนะครับทยอยทำนะครับ เนี่ยช่างฝีมือนะครับช่างมืออาชีพเลยนะครับผมในการทำนะครับดูร้านกาแฟนะมีสะพานด้านบนนะครับผมขึ้นไปชมวิวได้ ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ นะ กับเสานะฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็สวยที่หนึ่งนะครับดูก็ทำหมอกพ่นหมอกมานะครับ เป็นหมอกนะครับได้สวยงามมากนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟข้างร้านกาแฟนะครับกาแฟก็ไม่ได้แพงนะครับผมกาแฟก็ไม่ได้แพงนะครับ เนี่ยก็มี เรือที่ไว้ปั่นนะครับ เรือหงส์นะครับปั่นชมรอบพื้นที่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกจำลองนะครับตกแล้วก็ไหลลงสู่สระนะครับนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผมกาแฟก็มีจุดถ่ายรูปนะครับขึ้นไปถ่ายรูปนะครับมีด่านฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนนะครับยาว100 เมตรนะครับก็ข้ามไปบนเกาะนะครับเพื่อที่จะไหว้ขอพรเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนะครับผม นี่ครับเป็นอันซีนนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษเลยครับผม เนี่ยสะพานก็สวยงามทอดยาวนะครับผมมีความแข็งแรงนะครับ100 เมตรท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดนะครับผม เพราะว่าเขาทดสอบระบบความแข็งแกร่งมาแล้วนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยครับผม เนี่ย ก็ ใครที่มาก็ต้องผ่านนะครับต้องผ่าน ข้ามมาสะพานนะครับเพื่อที่จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เนี่ยก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนสามารถเลือก นะครับทำบุญได้ตามจิตศรัทธานะครับผม มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะครับ เนี่ย จุดถ่ายรูปครับมีเยอะเลยครับผม มีเยอะเลยนะครับสามารถเดินมาถ่ายรูปได้ สบายสบายนะครับผม แต่แล้วก็จะพาเดินสะพานแขวนนะครับยาว100 เมตรนะครับไว้ตื่นเต้นแค่ไหนครับผม นี่ฮะก็จะมีหงส์นะครับที่เขาปั่นในน้ำนะครับผ่านนะครับ นี่ฮะดู ระดับพื้นนะครับ โยกเยกโยกเยกนะครับ ถ้าใครพาลูกพาหลานมาดูแลด้วยนะครับผมเดี๋ยวพลาดตกนะครับอันตรายนะครับ ต้องดูแลนะครับ ดูว่าสวยมากนะครับวิวสวยนะครับ แล้วก็จะพาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาล ต่างๆนะครับผมนี่ฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะพากันมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ใครได้เลขอะไรก็นะครับแบ่งๆกันด้วยนะครับผม เนี่ย นะครับทุกที่นะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองนะครับเราต้องเคารพนะครับ แล้วครับก็เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับผมกลับจากสะพานนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นช่องแคบพอดีนะครับสำหรับใครที่ตัวใหญ่มากนะครับก็จะเดินผ่านไม่ได้นะครับผม สำหรับใครน้ำหนัก100 กว่าขึ้นไปนะครับก็จะยากนิดหนึ่งนะเพราะช่องจะพอดีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมร้านกาแฟด้านในนะครับ เนี่ยก็จะมีน้ำตกตัวนี้นะครับไหลลงสู่สระน้ำนะก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผม แล้วครับเข้ามาร้านกาแฟนะครับ กาแฟก็ไม่แพงนะครับมีขนมมีหลายอย่างให้เลือกให้ชิมนะครับผมบรรยากาศเย็นสบายในห้องแอร์นะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกนี่ฮะมีทุกอย่างนะครับกาแฟ น้ำหลายอย่างนะครับมีทั้งร้อนปั่นเย็นนะครับ เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับ นะครับ มาถึงก็ให้เดินถ่ายรูปก่อนนะครับค่อยพอร้อนๆเหนื่อยๆค่อยมาแวะมาพักร้านกาแฟก็ได้นะครับ ค่อยแวะมาชิมนะครับ อย่างวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็สั่งไม่นานนะครับประมาณ10 นาทีก็ได้นะครับ เนี่ยครับข้างร้านกาแฟก็จะมีจุดนั่งชมวิวนะครับชมวิวทิวทัศน์ณ ห้วยตรงนี้นะครับผม มีภาพสามมิตินะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ ระวังตกนะครับ ต้องระวังตกนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เนี่ยวิวด้านบนนะครับ ก็จะมีด่านฟ้านะครับ ข้างบนนี้นะครับผม มีด่านฟ้าให้ขึ้นไปถ่ายรูปนั่นเองนะครับ เนี่ยมุมนี้ก็สวยเหมือนกันครับผมจะเห็นสะพานยาว100 เมตรนะครับ เนี่ยเห็น หงส์นะครับผ่านนะครับ เนี่ยใครที่ขึ้นไปบนนี้ก็ต้องระวังนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามอีกที่หนึ่งนะครับ ความสูงประมาณ3 เมตร 4 เมตรนะครับ เดินข้ามไปถ่ายรูปนะครับ เดินข้ามมานั่งถ่ายรูปณจุด ตรงนี้นะครับผมเช็คอินนะครับ นี่ครับ อะไรอะไรศรีสะเกษนะครับผมอะไรอะไรก็ดีดี อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษนะครับ นี่ฮะมีกาแฟนะครับผมมาเช็คอินก็ได้นะครับ วัดป่าพิมลมังคลารามตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเที่ยวมาชมได้นะครับที่นี่นะครับ สถานที่ดีๆนะครับผม เนี่ยมีภาพสามมิติสวยๆนะครับ เนี่ยครับสถานที่ดีครับก็แวะมาชมก็ได้นะครับผม เนี่ยสไตล์โคกหนองนาก็มีครับตรงนี้ครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับผม มาแล้วไม่ผิดหวังครับ ก็มาเที่ยวมาชมนะครับ มาได้ตลอดนะครับ ผมเปิดตลอดนะครับ มาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ที่ให้ชุมชนมาขายของนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผม สำหรับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ